สวัสดีครับวันนี้อยู่ผมต้อมธนากรประชุมสอนครับ
ผมตีวรเดชอารีรัตนตระกูลนะครับท่านกำลังชมรายการ TOPTV
และตอนนี้ผมก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่ท่าเรือเกาะลอยนะฮะเพื่อเดินทางมาที่เกาะสีชัง วันนี้จะไปเที่ยวเขาเรียกว่าพักผ่อนแบบสบายๆใช้ชีวิตที่เรียบง่ายนะครับแต่ว่าโอเคมากเลย แล้วก็เป็นฉากส่วนหนึ่งของภาพยนตร์เรื่องปืนใหญ่จอมสลัดด้วยครับ
ครับนั่นก็คือมาลีบูนะครับ จะเป็นอย่างไรนั้นตามเรามาเลยครับ
ครับแล้วเราสองคนก็มาอยู่บนเรือเรียบร้อยแล้วครับ
ครับค่าเรือก็ไม่แพงมากนะครับ อยู่ที่คนละ 40 บาทเองนะครับ ส่วนมอเตอร์ไซค์นี่อยู่ที่คันละ 100 ทางเรือจะมีบริการนำมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปที่เกาะ ส่วนด้านหลังผมเนี่ยครับจะเป็นพวกนักท่องเที่ยวที่มาชมเกาะ ไม่ว่าจะเป็นวันหยุด ไม่ว่าจะเป็นวันธรรมดาก็คึกคักไปหมดเลยครับ
ส่วนการเดินทางนะฮะก็ใช้เวลาประมาณ 40 นาทีเดี๋ยวก็ถึงแล้วฮะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราถึงแน่นอนครับสำหรับเกาะสีชังครับ ครับตอนนี้เราก็ ขึ้นจากท่าเรือเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้อยู่เกาะสีชังครับ
ครับทางเกาะเขาจะมีบริการรถนะครับรับส่งไปถึงที่พักเลยนะครับ
หรือว่าใครที่อยากจะมาทัวร์รอบเกาะนะฮะที่นี่รถ3ล้อหรือว่าสกายแล็บเนี่ยก็เหมาเป็นคันๆไปเลยฮะพาไปเที่ยวรอบเกาะนะฮะเดี๋ยวเราสองคนก็ขอตัวก่อน
ครับ
ไปพักผ่อนก่อนนะครับเชิญครับ
ครับ
ครับหลังจากที่เราไหว้สักการะเจ้าพ่อเขาใหญ่แล้วนะฮะตอนนี้เราก็นั่งรถสามล้อหรือว่าสกายแล็บ
ครับ
ไปที่มาลีบูวันนี้จะพักที่มาลีบูกันครับ
ครับก็ ไม่ไกลมากครับแค่6 กิโลเมตรเองครับ
ก็ไกลอยู่นะฮะ ค่าเดินทางจากนี่ประมาณ150
<laughs>
บาทนะฮะใครที่ลงมาจากท่าเรือแล้วก็สามารถนั่งรถสามล้อมาได้เลยหรือว่าจะรับประทานอาหารกับบริเวณนั้นก่อนแล้วก็พักผ่อนแล้วก็
ครับ
สักการะเจ้าพ่อเขาใหญ่ก่อนนะฮะ
ใช่ ราคาก็ไม่แพงด้วย
อยากจะมานะเดี๋ยวอยากรู้ว่ามาลีบูเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวเราสองคนจะพาไปดูกิจกรรมแล้วก็ห้องพักที่เริ่มว่ามีความสวยงามอย่างไรเขาบอกว่าสวยมากเป็นธรรมชาติมากจะเป็นยังไง
ใช่ครับใช่ครับ
เดี๋ยวรอดูครับ
ครับ ครับตอนนี้เราก็ได้มาถึงที่มาลีบูฮัทเรียบร้อยแล้วนะครับ
สังเกตว่าทางที่เข้ามานะฮะจะค่อนข้างสมบุกสมบันแต่พอมาถึงนี่แล้วบอกคำเดียวว่าสุดยอดมากครับ
ใช่แล้วพวกเราสองคนกับทีมงานก็ต้องขอตัวไปพักผ่อนก่อน
ก่อนที่เจอกิจกรรมดีๆของมาลีบูนะตามสไตล์ของชีวิตที่เรียบง่ายสบายๆสไตล์มาลีบูจะเป็นยังไงเดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ
ครับพูดถึงเรื่องที่พักนะครับสไตล์ที่พักก็จะเป็นแบบเหมือน กระโจมนะครับ เปิดรับลมทุกทิศทางครับ เย็นสบายมากส่วนห้องน้ำเนี่ยจะเป็นสไตล์ธรรมชาติซึ่งแบบ ผมเข้าแบบว่าทุกคนเข้ามาครั้งแรกนี่เห็นเลยว่าสะอาดแล้วก็เย็นสบาย
ส่วนห้องพักที่นี่ฮะ จะเป็นการโครงสร้างแบบ wooden นั่นคือการสร้างด้วยไม้นะฮะแล้วก็มี position ในการวาง ห้องพักเนี่ยแบบว่าไต่ตามแนวเขาหน้าผาลงมานะฮะซึ่งสวยมากและที่นี่ก็ยังเป็นฉากส่วนหนึ่งของภาพยนตร์เรื่องปืนใหญ่จอมสลัดด้วยใครยังไม่เคยดูไปดูซะที่นี่คือส่วนหนึ่งของฉากในภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยนะฮะเรื่องของไฟฟ้านะฮะที่นี่ไม่ต้องกลัวครับแต่ว่าที่นี่จะมีกฎอย่างหนึ่งคือกลางวันเนี่ยจะไม่มีไฟฟ้าครับแต่พอหลังพระอาทิตย์ตกไปเนี่ยจนถึงเช้า6 โมงเช้าอีกวันหนึ่งเนี่ยจะมีไฟฟ้าใช้นะฮะเพราะว่าที่นี่กลางวันไม่ต้องติดแอร์ครับอากาศเย็นสบายเข้าเปิดโล่งทั้งปีนะเพราะที่นี่ห้องพักแบบ open air เนี่ยก็คือสามารถรับลมได้ทั่วทิศทางเลยทีเดียวเชียวครับ
ใช่และที่สำคัญนะครับกฎอีกข้อหนึ่งก็คือห้ามส่งเสียงดังเพราะว่าคนที่มาพักที่นี่นะครับ จะรักความสงบ เน้นความสงบเน้นบรรยากาศ
ตามสไตล์เขาฮะชีวิตที่เรียบง่ายสบายๆสไตล์มาลีบูนั่นเองครับ ในยามเย็นอย่างนี้นะฮะและนี่ก็คือจุดชมวิวจุดหนึ่งเขาเรียกว่า